วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี จัดการประชุมนักเรียนและผู้ปกครองประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 นายธีรวัฒน์ ชีพสมุทร รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี ได้เป็นประธานการประชุมนักเรียนและผู้ปกครอง ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี เพื่อให้ผู้ปกครองนะครับได้รับทราบถึงการจัดการเรียนการสอน ผลการเรียนของนักเรียนนักศึกษา ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา และเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างวิทยาลัย ครู ผู้ปกครอง ในการร่วมมือส่งเสริมพัฒนาด้านการศึกษาและคุณธรรม ตลอดจนเพื่อให้ผู้ปกครองนะครับได้มีโอกาสพบปะกับครูที่ปรึกษา อันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างครูที่ปรึกษาประจำชั้น และผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษา ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา ส่งเสริมพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหาครับ นอกจากนี้อาจารย์วิศลยาจำเดิม ผู้จัดการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรียังได้ชี้แจงเรื่องงานวิชาการ ผลการเรียนของนักเรียนนักศึกษา ตลอดจนการแนะแนวการศึกษา ตลอดจนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน หลังจากนั้นนะครับนักเรียนและผู้ปกครองก็ได้แยกย้ายไปพบอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อรับใบผลการเรียนที่ห้องโฮมรูมต่อไปครับ
นะครับก็มีอยู่แล้วก็จะมีเรื่องของการแข่งขันทักษะร้องเพลงในวันเดียว